สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ ทุกๆคนเลย บางคนนะส่งคลิปวิดีโอแนะนำสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆมาบ้างแล้วนะ น่ารักมากเลยนะคะเด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษเนาะ เอาล่ะในชั่วโมงนี้ก็สบายๆนะ เราทบทวนสมาชิกต่างๆในครอบครัวของเรากันนะ โดยการที่ให้เด็กๆนะคะ แนะนำนะ ฝึกแนะนำไปด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดเล็กๆในในเล่มแบบฝึกหัดง่ายๆ สบายๆ นิดเดียวเองอ่ะมาเริ่มต้นกัน เริ่มต้นที่แนะนำตัวเองก่อนถูกไหมคะ This is me. This is me เด็กๆฝึกพูดนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งคลิปมาเด็กๆฝึกไปกับคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้คุณพ่อ คุณครูไม่ให้เรียกว่า dad ละป สาม เรียกว่าอะไรคะ ออกเสียงค่ะ father father ส่วนคุณแม่เหมือนกัน คุณครูไม่ให้เรียกว่า mom แล้วถูกไหม เราต้องเรียกว่าอะไร mother mother ส่วนพี่ชายหรือน้องชายออกเสียงค่ะ brother brother และสุดท้ายค่ะ พี่สาวหรือน้องสาว เราเรียกเขาว่า sister sister โดยสมาชิกในครอบครัว ครอบครัวเราเรียกว่า family ถูกไหมคะ family อ่ะมาทบทวนกันอีกทีหนึ่ง คุณพ่อเราจะเรียกว่าอะไร ออกเสียงตามคุณครูค่ะ father father ไม่ใช่ father นะเด็กๆถ้าออกช้าๆคือ father แต่เสียงให้ชัดเป็น father ผู้หญิงเหมือนกันคุณแม่ก็คือ mother ไม่ใช่ mother นะ mother ต่อกันที่คุณอาผู้หญิงดีกว่า คุณอาผู้หญิงเราเรียกว่า คุณอาคุณป้าคุณน้าเราเรียกว่า aunt ที่เป็นผู้หญิง แต่ถ้าเกิดว่าที่เป็นผู้ชายล่ะคะ คุณลุงคุณอาคุณน้าเรียกว่า uncle uncle ทีนี้ในรูปคราวที่แล้วถ้าเป็นเด็กป หนึ่งป สอง เขาจะเรียกคุณปู่คุณยายว่า คุณปู่คุณตาคุณยายว่า grandpa กับ grandma แต่เราโตละ เราป สาม ละ ใหญ่กว่าคุณพ่อก็คือ grand คุณพ่อคือ father ก็คือจะต้องเรียกว่า grandfather ส่วนคุณยาย คุณยายหรือคุณย่า ใหญ่กว่าคุณแม่ คุณแม่ว่าไงนะ mother ถูกไหมคะ ใหญ่กว่าคุณแม่ก็คือ grandmother อ้าวเรียบร้อยเด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆเปิดเป็นหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อเราจะได้เติมคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกต่างๆในครอบครัว วันนี้คุณครูมดบอกแล้วว่าเราจะสบายๆนะ เอาเปิดเลยเด็กๆหน้า ยี่สิบสี่ ด้านบนเท่านั้นนะ ง่ายมากๆอ่ะมาดูพร้อมกัน เด็กๆดูรูปนะคะ แล้วเด็กๆก็นำคำศัพท์นะคะ มาเติมให้สัมพันธ์กับในรูปเท่านั้นนะคะ ว่าใครเป็นใคร เอาละวันนี้เท่านี้นะ เด็กๆใครยังไม่ส่งคลิปแนะนำสมาชิก อย่าลืมส่งคุณครูนะ คุณครูรอดูสมาชิกอยู่ บ๊ายบายค่ะ